วันนี้เราจะเปลี่ยน capacitor ของปั๊มฮิตาชินะครับ ตัวนี้จะเป็น รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เราก็ได้ซื้อ capa มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด หก ไมโครฟารัด เดี๋ยวเรามาดู วิธีเปลี่ยนกันครับ หลังจากเราเปิดฝาครอบมานะครับ ตัว capacitor นะครับ ก็คือจะอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าตัว capa เสียนะครับ จะมีอาการสตาร์ทไม่ออกนะครับ ก็จะ มีเสียงดังอื้อแต่ปั๊มไม่หมุนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอาการตัว capa นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันครับ นี้เราจะเปิด capa มา เปิดกล่อง capa มานะครับ ก็จะเห็น ตัว capa นะครับ ตัวนี้ก็จะง่ายหน่อยก็คือจะมีสายเสียบได้เลยนะครับ ซึ่งขนาดก็จะเป็นขนาดที่ไมโครฟารัดนะครับ ตัวนี้เราสามารถถอดได้เลยนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราถอดปลั๊ก เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่คืนที่เดิมได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขี้ยวล็อกนะครับ กันคาพาขยับนะครับ เราก็สามารถใส่เข้าไป ตามล็อกเดิมนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝานะครับ ล็อกปิดได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นการ เสร็จเรียบร้อยในการเปลี่ยน capacitor นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับ นี่ก็ปั๊มทำงานได้ตามปกตินะครับ ตัวนี้ ต้องคอยสังเกตนะครับ เพราะว่าถ้าปั๊มสตาร์ทไม่ออกเนี่ย เวลาเราจับที่ตัวมอเตอร์เนี่ย ตรงนี้จะมีอาการร้อนๆนะครับ พอร้อนไปนานๆเนี่ย ตัวมอเตอร์นะครับ จะมีตัว protect กันมอเตอร์ไหม้นะครับ ก็คือจะสั่งตัดไปก่อน ซึ่งบางคนเนี่ยไม่รู้นะครับ ก็นึกว่าแต่มอนึกว่ามอเตอร์นะครับ ไหม้ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือต้องพึงระวังไว้นะครับ พอปิดฝาคืนก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับ โอเค ครับ เท่านี้นะครับ เรียบร้อยครับผม